สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่อาจจะห่างหายขึ้นไปนะคะ หลายหลายสัปดาห์เลยนะ เดี๋ยวเดือนนี้กลับมาแก้ตัวกันใหม่นะคะ เดือนที่แล้วทำคลิปความรักไม่จบนะ <laughs> เดี๋ยวตรงนี้จะพยายามทำให้จบนะคะ พอดีอาจจะเสียงก็ไม่ค่อยได้นะคะ สุขภาพก็ เอ่ออาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็เลยว่างเว้นจากการทำคลิปไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเดือนนี้กลับมากันเหมือนเดิมนะคะสำหรับในเดือนกันยายนนะคะ วันนี้จะเป็นการทำคลิป เอ่อการดูดวงทั่วไปนะคะ ดวงงานเงินความรักสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ชาวสิงห์นะคะ ก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนนะคะ ตรงนี้เพื่อเป็นการประหยัดเวลานะคะ อาจารย์ก็เลยขออนุญาตนะคะ เปิดไพ่ไว้เลยนะ ตรงนี้นะคะ ทั้งไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เรามาดูกันดีกว่านะคะ เอ่อ ก่อนที่จะดูต้องบอกก่อนนะคะว่าตรงนี้เป็นการดูดวงแบบพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ถ้าคิดว่าไม่ใช่เรื่องราวของคุณนะคะ ก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะ หรือว่าอะไรที่ไม่ดีก็อย่าเก็บไปใส่ใจนะ แต่บางทีถ้าเป็นเรื่องที่อาจจะต้องเตือนกันน่ะนะคะ ก็อาจจะต้อง เอ่อ บอกให้ระวังกันไว้บ้าง <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ อย่าไปดูแล้วทำให้เราไม่สบายใจนะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวคุณก่อนนะคะ ตัวคุณนะคะสำหรับชาวสิงห์เองนะ ในช่วงนี้นะคะ ตัวตนของคุณนะคะ คุณได้ไพ่ของ เอ่อ Hierophant นะคะ เป็นไพ่ของ นักบวชหรือไพ่ของพระสังฆราชนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนะคะ เหมือนกับว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ อาจจะเป็นคนที่ทำใจนะคะ แล้วก็ยอมรับกับสิ่งต่างๆได้ดีมากๆ ปรับตัวได้ดีมากๆนะคะ เป็นคนที่อาจจะศึกษาในเรื่องของ เอ่อ ธรรมะ ในเรื่องของ spiritual ในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ เข้าใจความเป็นจริงนะคะ หรือในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณเหมือนกับ ค่อนข้างจัดการกับความรู้สึกของคุณได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ให้คำปรึกษาหรือว่าพยายามให้ความช่วยเหลือกับคนอื่นด้วยนะ ตัวนี้นะคะ หรือตัวคุณอาจจะทำความดีอะไรบางอย่างนะ เป็นลักษณะของการปิดทองหลังพระก็ได้นะคะ ในช่วงโควิดนะคะ อาจจะส่งอะไรไปให้ใครโดยที่ไม่บอกชื่อนะคะ หรือไปเป็นจิตอาสานะคะ ทำบุญแบบไม่หวังผลนะนะคะ ในเดือนกันยายนเหมือนเป็นเดือนที่ ชาวสิงห์เองอะนะคะ เหมือนยิ่งให้แล้วยิ่งสบายใจอะนะคะ ยิ่งให้เหมือนจะยิ่งมีอะไรดีๆที่ กลับคืนมาให้กับชาวสิงห์นะ เพราะว่าโอกาสของคุณนะคะ ในเรื่องของการเงินหรือในเรื่องของการงานเนี่ยนะคะ เป็น Temperance นะคะ ใครที่เคยรู้สึกว่าติดขัดนะคะ ใครที่เคยรู้สึกว่า เอ้ย งานเราทำไมไม่โฟลเลย มันเจอนู่นเจอนี่นะคะ Temperance การเปลี่ยนแปลงเข้ามาแล้วนะคะ หรือชาวสิงห์ที่บางคนอาจจะโดนปิดกิจการ ตอนนี้กำลังจะได้เปิดกิจการในเดือนกันยายนหรือเปล่านะคะ ตรงกับมาตรการคลายล็อกดาวน์พอดีเลยนะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ Temperance มากับอะไร มากับเด็กถือเหรียญนะคะ กลับมาเริ่มนับหนึ่ง <laughs> กลับมาเริ่ม สร้างรายได้กันใหม่นะ กลับมาสร้างรายได้ กลับมาเก็บเงินกันใหม่นะคะ ตัวคุณเองนะในช่วงเดือนกันยายนนะคะ ในเรื่องงานนะคะ การเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานก่อนนะ ตรงนี้นะคะ ในเรื่องงานนะคะ ตรงนี้คุณได้สี่ไม้เท้า การเริ่มต้นใหม่ค่ะ สำหรับใครที่ทำธุรกิจทำอะไรนะคะ กลับมาเริ่มต้นใหม่ กลับมาไปต่อ กลับมาปรับปรุง กลับมาเปลี่ยนแปลงแล้วธุรกิจนะคะ เป็นการเริ่มต้นกลับเข้ามาสู่ความมั่นคงอีกครั้งหนึ่งนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ การเริ่มต้นที่สดใสสวยงามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับชาวสิงห์นะตรงนี้นะคะ สู้ๆนะคะ ส่วนคนที่ตกงานได้สี่ไม้เท้า คุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะ เป็นงานใหม่ที่ดีด้วยนะคะ อาจจะได้ทำงานบริษัทที่ที่ใหญ่กว่าเดิม หรือได้ทำในงานที่คุณจะใช้ความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ หรืองานที่ เอ่อ คุณอาจจะไม่ได้ถนัดมาก แต่คุณรักที่จะทำ คุณรักที่จะเรียนรู้ แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่กับมันนะคะ ชาวสิงห์ คนที่ทำงานประจำดีไหมนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของงานเข้ามาหรือเปล่านะ สี่ไม้เท้าตรงนี้นะคะ เรื่องของตำแหน่งเป็นสามเหรียญนะคะ ข่าวดีเรื่องงานนะคะ เรื่องตำแหน่งอาจจะมีความก้าวหน้านะคะ หรือได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ อะไรที่ท้าทายความสามารถ แล้วตรงนี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ เพราะว่าสี่ไม้เท้าเนี่ยอยู่ภายใต้ของ The Star นะคะ ตรงนี้นะคะ มีเจ็ดถ้วยนะ ตรงนี้นะคะ งานที่คุณทำเนี่ยอาจจะต้องเป็นงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ หรืองานที่ใช้ความคิดนอกกรอบนะคะ แล้วพอทำแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จโด่งดังมีชื่อเสียงนะคะ หรือแม้แต่คนที่ทำธุรกิจนะคะ ใส่ไอเดียคิดนอกกรอบ <laughs> นะคะ คิดสร้างสรรค์เข้าไปนะคะ มีโอกาสโด่งดังมีชื่อเสียง หรือคนที่ทำงานออนไลน์นะคะ คนที่ทำงานออนไลน์ คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะ ตรงนี้นะคะ ตำแหน่งของ เอ่อ การเดินทางนะคะ ตำแหน่งของมรณะตรงนี้นะคะ เป็นไพ่ของ Magician นะคะ เหมือนเสกเวทมนต์เลยนะ ตรงนี้นะคะ การติดต่อ การสื่อสาร การเดินทาง หรืออะไรต่างๆ ตรงนี้นะคะ เหมือนกลับมาดีอะนะคะ แล้วก็มันอาจจะเป็นช่วงเวลานะคะ ที่คุณอาจจะต้องคอนแทคนะคะ กับลูกค้าใหม่ๆมากขึ้นนะ ในไพ่ของสี่ไม้เท้านะคะ เด็กถือเหรียญตรงนี้นะคะ ลูกค้ารายใหม่นะคะ ลูกค้าที่เริ่มเข้ามา อาจจะเป็นลูกค้าจาก เอ่อ ในประเทศหรือต่างประเทศก็ได้นะคะ ลูกค้าใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ย มันจะทำให้การงานของคุณเนี่ย มันเริ่มเข้ามาเป็นอะไรที่สามเหรียญน่ะนะคะ เป็นกิจการที่คุณแบบมั่นคงอะนะคะ หรือเป็นตำแหน่งที่มั่นคง แล้วก็เป็นการมุ่งไปสู่การประสบความสำเร็จที่มันดีงามอะนะคะ ในอนาคตของคุณนะ ตรงนี้นะคะ เรื่องธุรกิจของคุณนะ ตรงนี้นะคะ ตำแหน่งปุตตะ ใครที่ทำงานใหม่นะ ตรงนี้นะคะ เป็น อัศวินถ้วยนะคะ คุณกำลังใช้ความคิดสร้างสรรค์ ใช้จินตนาการในการเริ่มสร้างธุรกิจ สร้างงานใหม่ๆนะคะ หรือนำความสามารถส่วนตัวของคุณเนี่ยมาจับเป็นงานใหม่หรือเปล่านะคะ หรือกำลังติดต่อสื่อสารกับใครกำลังหาลู่ทางนะ ในเดือนกันยายนนะคะ คุณมีโอกาสมากๆที่จะได้เริ่มต้นใหม่นะ เพราะในเรื่องงานเนี่ยโดดเด่นมากๆนะคะ ชาวสิงห์ เนี่ย แต่ว่าต้องใช้ความพยายามนะ ต้องเหนื่อยนะคะ ต้องเหนื่อยถึงจะได้เงินนะ มีไพ่ของเจ็ดไม้เท้าขึ้นมาด้วยนะคะ อ่าทีนี้เดี๋ยวมาดูนะเรื่องเงินนะคะ เรื่องการเงินของคุณนะคะอ๋อสำหรับคนที่ เอ่อทำธุรกิจทำอะไรใหม่ๆนะตรงนี้นะคะ คนที่ทำงานใหม่บางทีอาจจะทำควบคู่กับงานประจำนะ แล้วก็หกถ้วยเป็นความฝันเป็นอะไรที่คุณอยากทำมาตั้งแต่วัยเด็กก็ได้นะคะ เราก็ได้มีโอกาสทำให้มันเป็นจริงในช่วงเดือนกันยายนนี้ก็ได้นะคะทำด้วยใจรักนะคะ บางคนทำงานประจำไปด้วย แล้วก็อะไรที่เรารักเราอยากทำอ่ะหรือบางคน work from home แล้วก็แบ่งเวลานะคะ ในการทำงานเล็กๆตรงนี้นะคะ ปลูกต้นไม้ เอ่อเลี้ยงต้นไม้ขายนะคะ หรือมีกิจการอะไรบางอย่างที่คุณเคยอยากทำอ่ะนะคะ หรือทำเป็นพวกงานออนไลน์ยูทูบเบอร์อะไรได้หมดเลยนะ เนี่ยงานที่คุณรักหยิบจับมันขึ้นมานะคะ มันจะเป็นงานใหม่ของคุณที่อาจจะมั่นคง มากๆนะคะ ใน ในอนาคตของคุณก็ได้นะคะ ช่วงนี้นะอุปสรรคของคุณก็คือเรื่องของการตัดสินใจนะคะ ความเป็นราชินีดาบนะคะ การตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวมั่นคงนะคะ หรือการอย่าไปฟังคำวิพากษ์วิจารณ์ของคนอื่นที่ทำให้เราเสียกำลังใจนะคะ คิดแล้วลงมือทำนะคะ ไปต่อกับชีวิตของเรานะ ตรงนี้นะคะ เอ่อส่วนในเรื่องของ การเงินนะคะ การเงินก่อนนะ การเงินของคุณตรงนี้นะคะ เป็นไพ่ของสามเหรียญขึ้นมานะคะ แล้วก็ในในตำแหน่งของเรื่องเงินของคุณนะคะ กระดุมพระนะคะ เป็นไพ่ของ Temperance นะคะ การเงินที่แบบอาจจะนิ่งๆนะคะกำลังเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงมาในทางที่ดีขึ้น มีการขยับขยาย หรือมีรายได้เข้ามาหลายทางนะคะ จากการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอาชีพ เอ่อ มีจ็อบเพิ่มนะคะ รับจ็อบเพิ่ม หรือว่าทำงานฟรีแลนซ์ หรือว่าทำงานออนไลน์ หรืออะไรที่เพิ่มเข้ามานะคะ รายได้เข้ามาหลายทางนะคะ หรือบางคนเนี่ยนะคะ รายได้มีโอกาสเพิ่มจากตำแหน่งที่สูงขึ้นได้ค่าตำแหน่งได้ค่าอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นลักษณะเหมือนตรงนี้นะคะ ตัวคุณเองอ่ะอาจจะมีมรดกหรือมีอะไรนะคะ หยิบจับเอามาเป็นทุนนะคะ ได้เงินมาเพิ่ม ได้เงินมาเพิ่มเป็นทุนอะไรแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ อืม ส่วนในเรื่องของการเรียนนะ ตรงนี้นะคะ น้องๆนะคะที่รอไปเรียนต่อต่างประเทศนะ ตรงนี้นะคะ Magician นะคะ อาจจะได้รับข่าวดีหรือเปล่า นะคะ ข่าวดีในเรื่องการไปเรียนต่อหรือเปล่านะ ตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ของ Magician นะคะ อาจจะมีคนช่วยเรานะคะ ให้เราสามารถได้เดินทางนะคะ ในเดือนกันยายนนี้ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นข้อเสนอพิเศษหรืออะไรบางอย่างนะคะ เอ่อ เหมือนเดือนนี้นะคะ ตัวคุณเองอะนะคะ เหมือนกับสิ่งที่คุณทำอะนะคะ น้องๆที่ตั้งใจเรียนที่เหมือนกับว่า เอ่อ ทำดีมาตลอดนะ ผลการเรียนหรืออะไรดีมาตลอดตรงนี้นะคะ จะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนนะ Hierophant ตรงนี้อาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนเรานะ แล้วก็ทำให้เราได้มีโอกาสเหมือนสร้างฝันเราให้เป็นจริงนะคะ นั้นในเรื่องการเรียนเนี่ย บางคนอาจจะได้ทุนการศึกษานะ ความเป็น Magician ไปเรียนต่อที่ต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศก็ได้นะคะ อืม เหมือนอย่างที่คุณฝันไว้นะ โชคลาภของคุณเนี่ย ตำแหน่งโชคลาภของคุณลาภะนะคะ ตรงนี้ วันนี้อาจารย์วางไพ่แบบจักรราศีนะคะ โชคลาภของคุณเป็น เจ็ดถ้วยนะคะ อะไรที่คุณฝันไว้หวังไว้นะคะ มันมีโอกาสที่จะเป็นจริงในเดือนกันยายนนี้แล้วนะคะ โอ๊ย เหมือนเป็นเดือนที่ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับชาว ชาวสิงห์เองนะคะ เหมือนกับว่า Temperance ที่เข้ามาเป็นปาฏิหาริย์ที่มันเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันไม่ดีอะนะคะ ปัญหาต่างๆคลี่คลายแล้วคุณเริ่มเห็นแสงสว่างนะคะ คุณเริ่มทำไปให้มันไปสู่ความฝันนะนะคะ แล้วมันจะประสบความสำเร็จหรือโด่งดังปังๆ ความเป็น เดอะสตาร์ ที่เป็นบทสรุปตรงนี้นะคะ อืม ดีใจด้วยกับชาวสิงห์นะตรงนี้นะคะ สุขภาพมีอะไรต้องระวังไหมนะคะ อืม สุขภาพในช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องระวัง เอ่อ การพักผ่อนน้อยนะ มีไพ่ของเจ็ดไม้เท้านะคะ มีไพ่ของสามเหรียญมาขนาบตัวคุณตรงนี้นะคะ ทำงานหาเงินนะคะ หรือ เอ่อ ทำงานเยอะหารายได้หลายทางนะ ระวังการพักผ่อนน้อยที่อาจจะทำให้สุขภาพของเราทรุดโทรมนะคะ อาจจะยังไม่ได้ล้มป่วยล้มเจ็บหรืออะไรใหญ่โตในช่วงนี้นะ แต่ต้องดูแลสุขภาพไว้บ้างนะคะ เอ่อ อาจจะเป็นนู่นเป็นนี่เล็กๆน้อยๆนะคะ อืม สำหรับในเรื่องของ ความรักนะคะ <laughs> ความรักของชาวสิงห์นะตรงนี้นะคะ เอ่อ อาจารย์ไทยครบไปยัง <laughs> ยังใช่ไหมคะ เหลือเรื่องความรักอย่างเดียวนะคะ ความรักของชาวสิงห์นะคะ คนที่โสดตำแหน่งปุตตะของคุณนะ คนที่โสดนะคะ คุณได้เป็นอัศวินถ้วยนะ อาจจะได้เจอกับใครนะคะ ที่ดูอบอุ่น ดูโรแมนติกนะคะ เป็นคนที่อาจจะ ถ้าตรงนี้คุณเป็น Hierophant นะ ตรงนี้เป็น อัศวินถ้วยนะคะ คนที่อาจจะมีอายุแตกต่างจากคุณนะคะ อาจจะน้อยกว่าหรือมากกว่าคุณก็ได้นะคะ เข้ามาในความรักนะคะ หรือบางคนคนโสดนะคะ ความรักครั้งเก่าหกถ้วยเนี่ย หวนคืนกลับมาหาก็ได้นะ คนโสดนะคะ ถามว่าคุณจะเอายังไงกับความรักครั้งนี้นะคะ ตำแหน่งความรัก ตำแหน่งครอบครัวของคุณเป็นเจ็ดไม้เท้า แล้วก็เป็น เอ่อ ราชินีไม้เท้า อืม เหมือนเป็นเดือนที่ตัวคุณเองอะนะคะ ยังไม่ค่อยอยากโฟกัสในเรื่องของความรักมากนักนะคะ คุณจะยังดูๆเขาไปก่อนนะ ตอนนี้นะคะ เหมือนคุณน่ะกำลังมีงาน กำลังยุ่งกับงาน กำลังยุ่งกับการเรียนนะคะ เป็นเดือนที่คุณอาจจะเรียนหนักด้วยก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ แม้แต่การเรียนออนไลน์หรืออะไรอาจจะมีโปรเจกต์อะไรที่ ที่คุณกำลังต้องขมักเขม้นในการทำอะนะคะ แล้วอยากประสบความสำเร็จ อยากโด่งดัง อยากได้รับการยอมรับตรงนี้นะคะ ขมักเขม้นกับการงานมากกว่าโฟกัสที่ความรักเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าถามว่ามีโอกาสได้เจอคนดีๆที่เข้ามา คุณก็ยังจะเปิดใจให้เขานะคะ ชาวสิงห์ว่ามีไพ่ของสี่ไม้เท้า การเริ่มต้นใหม่นะคะ หรือคนที่ กำลังเข้ามาเนี่ยเขาดูโดดเด่น เขาดูแบบน่าสนใจมากๆนะคะ คุณก็เปิดใจคบ เปิดใจคุยนะคะ ดูดูกันไปรอ รอโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนพลังงานไพ่ขึ้นมาค่อนข้างดีนะคะ คนที่มีคู่แล้วนะคะ เป็นลักษณะของต่างคนน่ะนะคะ ต่างยุ่งกันเรื่องงานนะคะ เหมือนกับช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนมันพลิกฟื้นนะคะ ในเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องการเงิน เรื่องการงานนะคะ ของทั้งคู่เลยนะคะ ทั้งตัวคุณทั้งคนรักอะนะคะ มันก็เลยเป็นลักษณะเหมือนยุ่งๆเรื่องงานนะคะ แล้วก็ อาจจะมีข่าวดีเรื่องการประสบความสำเร็จอะนะคะ ในเรื่องการทำธุรกิจ เรื่องการงานหรืออะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่กลางเดือนหรือปลายเดือนตรงนี้นะคะ เหมือนชาวสิงห์เองอะนะคะ ค่อยกลับมาโฟกัสในเรื่องของครอบครัว ค่อยกลับมาให้เวลากับครอบครัว กับคนรักนะคะ เพราะว่าดูเหมือนช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนดูจะยังยุ่งๆอยู่นะช่วงนี้นะคะ อืม หรือจริงๆเนี่ย จริงๆคุณก็ไม่ได้ว่า เอ่อ ลืมความรักลืมคนรักหรือลืม ลืมครอบครัวนะ แต่ว่าความฝันของคุณนะตรงนี้นะคะ ความฝันของคุณที่อาจจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ครอบครัวนะ เจ็ดถ้วยแล้วก็ The Star นะคะ มันใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ก็เลยอยากที่จะทำให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็มาเซอร์ไพรส์คนรัก มาเซอร์ไพรส์ครอบครัวตรงนี้ก็ได้นะคะ อืม หรือชาวสิงห์ที่มีคู่บางคนนะ ตรงนี้นะคะ มีไพ่ Hierophant แล้วก็เป็น The Star นะคะ เหมือนความรักมันสุกงอมอะนะคะ Temperance มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากขึ้นนะคะ พากันไปหาผู้ใหญ่นะคะ ทำความรู้จักกับครอบครัวของแต่ละฝ่ายก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ เป็นการเริ่มต้นเหมือนกับ เริ่มต้นที่จะชัดเจน เริ่มต้นที่จะมี commitment ต่อกัน นะคะ อืม ส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ตรงนี้นะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนตัวคุณนะคะ กับคนรักนะคะ คนรักอาจจะเป็นคนที่ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ มี Magician ขึ้นมานะคะ ถามว่าความรักในช่วงนี้เป็นยังไงนะคะ อืม มันเป็นเจ็ดไม้เท้านะคะ เหมือนกับว่าความรักของคุณกับเขาเนี่ย ยังพยายามยังฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคอยู่ ดูมีความหวังมากขึ้นนะ เพราะว่ามันจบด้วย The Star นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ใครที่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ ในเดือนกันยายนเนี่ย เหมือนกับว่าอาจจะเริ่มมีอะไรดีๆที่เข้ามาที่ทำให้ความสัมพันธ์คุณเนี่ยดูมีแนวโน้มที่ดีมากขึ้นนะคะ หรือมีความรักมีความอบอุ่นมีความเข้าใจกัน หรือว่าห่วงใยกันมากขึ้นนะ ตรงนี้นะคะ สำหรับไพ่นะคะที่เป็นคำแนะนำตรงนี้นะคะ ขึ้นมานะคะ ใบแรกนะคะ ตรงนี้นะคะ True เหมือนกับตัวของชาวสิงห์เองนะ เข้าใจความเป็นจริง เข้าใจสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างนะคะ เป็นเดือนที่คุณแก้ปัญหานะคะ โดยที่ไม่เอาอคติ ไม่เอาอารมณ์ลบๆอะนะคะ เข้ามานะคะ แก้ไขปัญหาไปตามสถานการณ์ ไปตามความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นนะคะ แล้วตัวคุณมีความเชื่อมั่นนะคะ เชื่อมั่นว่าสิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีงาม เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ว่าตัวคุณเป็น Hierophant ไพ่ของนักบวชขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณไปในทางที่ถูกต้องในทางที่เป็นแสงสว่างนะคะ แล้วก็เป็นในทางที่ยุติธรรมกับทุกๆฝ่ายนะคะ Justice ขึ้นมาด้วย ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการขึ้นลงขึ้นศาลมีคดีความนะคะ น่าจะมีความลงตัวตกลงกันได้แล้วนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ อ่า สำหรับไพ่ตรงนี้นะคะ มีอะไรอีก practice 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 อ่า นะคะ สิ่งที่คุณกำลังจะทำอ่ะ บางคนลองผิดลองถูกอยู่ กำลังพยายามอยู่นะคะ ฝึกฝนนะคะ บางคนอาจจะทำเป็นเมนู เอ่อ เมนูอะไรอ่ะ เอ่อ <laughs> เมนูเครปนะคะ เป็นเครปอะไรดี เป็นเครป เครปสังขยา <laughs> นะคะ เครปสังขยาหรือเครปอะไรหลายๆอย่างที่คุณจะทำสูตรของคุณขึ้นมาเองก็ได้นะคะ แล้วคุณพยายามทำมากๆนะตรงนี้นะคะ หรือเป็นเครป เครปบัวลอยไข่หวาน <laughs> มีไหมอะ เออ ยังไม่มีนะ ยังไม่มีอาจารย์คิดขึ้นมา create เพิ่งคิดได้เมื่อกี้นะคะ เพราะฉะนั้นใคร get ไอเดียตรงนี้ เอาลองไปทำนะ ทำแล้วส่งมาให้อาจารย์ชิมด้วยนะคะ เครปบัวลอยไข่หวาน <laughs> นะคะ ของอาจารย์ของพิเศษ เอ่อ ใส่เผือกด้วย <laughs> นะคะ เครปบัวลอยไข่หวานนะ คุณก็เลยต้องพยายามคิดค้นสูตร practice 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 ทดลองทำ ทดลองทำนะคะ แล้วก็ให้คนรอบกินนะคะ แล้วก็กินเองชิมไปนะคะ จนกว่าจะได้ดีนะ ตอนนี้น้ำหนักขึ้นไปแล้วหลายกิโลก็ได้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วมันจะสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นความสำเร็จของชาวสิงห์นะคะ มาจากความพยายามด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ affirmation ว้าว สิ่งที่คุณอธิษฐานขอนะ ตรงนี้นะคะ มี The Star แล้วก็มี affirmation ด้วยนะคะ สิ่งที่คุณอธิษฐานขอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความรักเนี่ย มีโอกาสที่จะเป็นจริงนะคะ มีโอกาสที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะเหมือนกับดลบันดาลนะ ให้คุณได้พบกับสิ่งนั้น ได้มีโอกาสทำแล้วก็ทำมันสำเร็จจนได้นะคะ ชาวสิงห์หลายคนที่ตกงานนะ เหมือนอาจารย์พูดไปแล้วใช่ไหมคะ มีโอกาสได้มีอาชีพใหม่นะคะ หรือบางทีไม่ได้ตกงานแต่อยากทำอีกอาชีพหนึ่งเสริมนะคะ เทรนด์สมัยนี้นะคะ อาชีพเดียวไม่ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะ รายได้อาจจะยังไม่ ไม่ปังเท่า ต้องมีรายได้หลายอาชีพ ต้องมีอาชีพเสริมนะ New Career มีอาชีพใหม่ที่เป็นอาชีพเสริมของคุณก็ได้นะคะ หรือบางคนออกมาทำเป็นอาชีพใหม่ ออกมาทำงานใหม่ ออกจากงานประจำเลยก็ได้นะคะ เป็นดวงช่วงการงานของชาวสิงห์ที่มันดูโดดเด่นมากๆนะ ในช่วงนี้นะคะ เอ่อ ในไพ่ชุดนี้นะคะ คุณได้ไพ่ของ เอ่อ อะไรเอ่ย Angels of the Four Direction นะ ตรงนี้นะคะ เป็นอะไรที่เหมือนกับว่า สิ่งที่คุณพยายามอะนะคะ มันเหมือนมีข่าวดี มันมีอะไรที่เข้ามานะคะ เหมือนสถานการณ์ในรอบตัวของคุณน่ะ มัน มันเริ่ม เริ่มคลายตัว มันเริ่มมีสิ่งดีๆนะคะ Four Direction นะคะ ข่าวดีอะนะคะ แล้วมันเป็นอะไรที่คุณสามารถควบคุมมันได้นะคะ ควบคุมมันได้ทั้งสี่ทิศเลยนะคะ เหนือได้ เหนือใต้ออกตกอารมณ์แบบนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังช่วยคุณด้วยนะ ในเดือนนี้นะคะ ชาวสิงห์ The Loving Man Loving Woman นะคะ ตรงนี้นะคะ เรื่องราวความรักก็ดีนะคะ คนโสดอาจจะเจอคนดีๆที่เข้ามานะ หรือคนที่มีคู่ที่ยังไม่ได้แต่งงานนะ อาจจะมีความชัดเจนกันมากขึ้นนะคะ จูงมือกันไปหาผู้ใหญ่นะคะ หรือว่ามีการทำความรู้จักระหว่างครอบครัวกันมากขึ้นนะคะ มีความชัดเจนในความสัมพันธ์กันมากขึ้นนะคะ หรือว่าคนที่เป็นครอบครัวแต่งงานแล้วนะคะ หลังจากที่ทำตามเป้าหมายทำงานอะไรประสบความสำเร็จนะคะ กลับมาสนใจนะคะ กับครอบครัวกลับมาให้ความรักกับคนรักมากขึ้นนะคะ เอ่อคุณได้อีกใบหนึ่งนะคะ Great Gratitude นะคะ เป็นอะไรที่เหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยไม่ใช่ทำเพื่อตัวคุณเองคนเดียว บางคนทำเพื่อครอบครัวของคุณ หรือว่าทำเพื่อพ่อแม่นะคะ ความกตัญญูความดีงามของคุณนะ ความเป็นนักบวชไฮโรแฟนต์ การที่คุณช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะ เป็นสิ่งที่เหมือนกับว่า ตอบแทนตอบแทนความดีที่คุณได้ทำอะนะ ในเดือนนี้นะคะ มีปาฏิหาริย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่เข้ามาช่วยทำให้ชีวิตของชาวสิงห์อะนะคะ เป็นไปในทางที่ดีนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ เหมือน Wheel of Fortune นะ มันเหมือนโชคชะตาของคุณน่ะนะคะ ที่มันกำลังแบบ เรื่อยๆ มันกำลังแบบว่าติดขัดหรืออะไรบางอย่าง มันมันหมุนช้าๆ มันไม่ไปไหนอะ ตอนนี้มันเริ่มหมุนแบบไปข้างหน้าไปข้างหน้านะคะ เห็นโอกาสของความสำเร็จ เห็นโอกาสของ เอ่อ ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ที่จะเข้ามาหาชาวสิงห์มากขึ้นนะคะ ดวงชะตาฟ้าเปิดมากๆนะ ช่วงนี้นะคะ ความรักก็ดีนะคะ คนที่แต่งงานแล้วดูสินะคะ ของคู่กันนะคะ กลับมาให้ความสนใจ กลับมาสร้างรังนะคะ ตรงนี้นะคะ <laughs> กลับมาสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวนะ หรือแม้แต่คนโสดชาวสิงห์นะคะ เป็นเดือนที่เหมือนกับคุณกลับมาสู้ คุณกลับมาพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ มีชีวิตที่มั่นคงมากขึ้นนะคะ อืม นั้นในเดือนนี้นะคะ เป็นพลังของอะไรที่ตัวคุณเองอ่ะ เหมือนตัวคุณรู้ดีนะคะ ชาวสิงห์ว่าคุณอ่ะจะต้องชัดเจน คุณจะต้องแน่วแน่กับอะไร แล้วคุณกำลังจะพยายามทำมันให้ดีที่สุดนะ ตรงนี้นะคะ อืม เดี๋ยวดวงความรักเดี๋ยวอาจารย์ดูให้อย่างละเอียดอีกทีนึงนะคะ ในคลิป คลิปความรักนะคะ ตรงนี้อาจารย์ดูให้คร่าวๆไปก่อนนะ ค่ะ น่าจะโอเคแล้วนะตรงนี้นะคะ สำหรับตรงนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์หน่อยแน่นะคะ หายกันไปนานนะคะ คิดถึงกันหรือเปล่า <laughs> อยู่ตรงไหนในโลกใบนี้ก็อย่าลืมนะคะ ส่งข้อความมาทักทายกันได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามอาจารย์นะคะ สำหรับทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นะคะ ใครที่ยังไม่ติดตามนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หน่อยแน่ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ